หลังจากช่วงปลายปี 2020 ที่ผ่านมานะครับ Apple ได้เปิดตัวชิป CPU รุ่นใหม่ล่าสุดของตัวเองนะฮะ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ Apple นะครับได้เปลี่ยนจาก CPU Intel ที่ใช้มาหลายปีนะครับ เป็น Apple Silicon ตัวใหม่ โดยใช้สถาปัตยกรรม ARM นะครับ ซึ่งต่างจาก Intel ที่เป็นสถาปัตยกรรม x86 และข่าวลือล่าสุดนะครับเกี่ยวกับ Apple Silicon ตัวใหม่นะครับ ที่ลือกันว่าจะมีมากสุดถึง 12 คอร์ด้วยกันนะครับ Apple Silicon รุ่นใหม่จะมาพร้อมโครงสร้างบอดี้ที่ออกแบบใหม่กับจอ 14.1 นิ้ว LeaksApplePro ได้ปล่อยข้อมูลที่เป็นไปได้ว่า Apple Silicon รุ่นใหม่จะมาพร้อมโครงสร้างบอดี้ที่ออกแบบใหม่กับจอ 14.1 นิ้ว Apple Silicon ตัวใหม่อาจมี 12 คอร์ และเมื่อรวมแหล่งข่าวอื่นก่อนหน้านั้น MacBook Pro จะมีทั้งรุ่น 14.1 นิ้ว และ 16 นิ้ว ซึ่งจะเปิดตัวในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี 2021 ทั้งคู่จะใช้ชิปจาก Apple Silicon MacBook Pro 14.1 นิ้วอาจมาพร้อมกับ CPU 12 คอร์ และ MacBook Pro 16 นิ้ว อาจมากับ CPU 16 คอร์ เพราะรุ่น 16 นิ้ว มีพื้นที่ที่จะใส่ระบบระบายความร้อนได้มากกว่า จึงควรมากับ CPU ที่ทรงพลัง โดยแหล่งข่าวไม่ระบุว่า Apple Silicon ตัวใหม่จะใช้ชื่อเรียกชิปว่าอะไร อย่างไรก็ตามรายงานก่อนหน้านี้ระบุว่าชิป M2 Silicon จะมาถึงในปี 2564 แต่จะเป็นสำหรับ iMac ที่ถูกออกแบบใหม่ของ Apple